เจ้านิวเตะดีนะครับ
วัดใต้ได้แต้ม1-0
ครับผมสวัสดีครับพี่เกียรติ
คู่นี้ก็เป็นอีกคู่นึงครับที่
ฮะ
เป็นตะกร้อที่ถูกคู่นะครับ
ให้เขาไอ้บายไปแล้วครับ ใช่ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะย้ายไปนู่นเดี๋ยวจะย้ายไปนู่น
1-1
เดี๋ยวจะย้ายไปนู่นเดี๋ยวจะไปไลฟ์คู่40อยู่ เขาบอกว่าเขา ครับผมเดี๋ยว อ๋อครับ มาแกก็ได้มาลงช่วงปลายๆครับ
อันพีเคได้แต้ม
โอเคพี่เดี๋ยวเจอกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
2-1
2-1โอ้โหยกจ่ายสั้นๆเจ้านิวโอ้โห เตะแรงมากนะครับเจ้านิวนะครับ
2-2
ถ่ายวิดีโอ
3-2
ครับผม
มาไม่สั่นเดี๋ยวผมเอาตังค์เองมา เอาอันใดอันใดอันใดใส่อันใดใส่อันใดไล่
เอานี่ อันนั้นได้เลยตอนไหนกัน
เอา
พักกินเขากัน
ไล่ไปซื่อๆไล่ไปสละ
ครับผมได้เลย
วันนี้ก็
กูนี่ไปไหน
ขอขอบคุณนะครับวันนี้อาจารย์พงเดชศิริเวชนะครับ
คู่ต่อไปผู้ใดเจ
นึกก่อน
กองรักษาดินแดน
ยังวะ
4-2
ครับโอ้
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้
คู่ต่อไปดีกว่า
อสดูดีแล้วก็ทีมงานนะครับวัน
คู่ต่อไปดีกว่า
ลูกออก
นี้ สมทบได้ร่วมมอบ
เดี๋ยวเครื่องมันห่อนมันตัด
ชุด
อ๋อ
เดี๋ยวบ่ได้ไล่
ถ้วย รางวัลให้กับการแข่งขัน ตะกร้อเมืองสวงครับ
3-4
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ทีมงานอสดูดีแล้วก็ทีมงานนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติกับเมืองสวงนะครับวันนี้มาเมืองสวง
ก้อนกินขนม เอาเลยครับเอาเลย
ต้องขอบคุณ
เอาเลยเอาเลยอีหลีผมกินบ่ค่อยท่านเลย
อันน้ำกินนะ
5-3 ลูกออก
ใจดีเลยตอนนี้กล้องผมไหนอยู่
แม่นครับ
6-3อันพีเคได้แต้ม
เอาทางนั้นคือจัง
นะ จะเข้าไปแข่งรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับ
คือขาดแท้บัดนี้คือขาดแท้
ผู้แพ้ ก็ถือว่า หยุดเส้นทางครับเส้นทางแรกเปลี่ยนเส้นทางแมตช์ซ้อม
7-3
แมตช์แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้รายการนี้ แต้มขยับ รู้สึกว่าจะค่อนข้างจะ ห่างเหมือนกัน
4 7 8 4
โอ้โห
5 8 9 5ลูกดี15 ดี
ก็ขอ
นักกีฬาเป็นแดน
ด้วยเนื่องจากว่าวันนี้ป๋ากล้วยเก่งแล้วก็ทีมงานผู้จัดนะครับเพราะว่า สนามมันเล่นไม่ได้เต็มที่นะครับเพราะว่าสิได้ย้ายไปสนามหนึ่งสนามสองยุค เทศบาลตำบลเมืองสวงครับว่าสนามข้างวัด ส่วนสนามบอลนี่มัน เป็นอุปสรรคกับนักกีฬาเหลือเกินนะครับเพราะนักกีฬาเล่นในเต็มที่แล้วก็เทคตัวไม่ได้เลยนะครับ เราแข่งอีกสัก เราแข่งจบ ในรอบ
11 5
ในเล็กนี้ก็คงจะ6คู่นะครับ นั่นเห็นป่ะนักกีฬาเหมือน
จับฉลาก 12 ทีม
เอาแค่เทคขยับแล้วก็มันก็ลื่นแล้วครับมันเล่นไม่ได้
บอลตื้นชนะ ไปแล้ว
เท้าล่างเท้าฐานมัน
ต่อไปก็รอบ 6 ทีม
ครับผมวัดใต้ขอเปลี่ยนตัว
นะครับ เอาละครับ วันนี้ถือว่าเป็นให้เกียรติกับเมืองสวงได้เป็นสนามแลกเปลี่ยนได้สนามซ้อม
12 5
สันฝนว่าตกนี่มันก็สุดยอดเลยครับสันแดดจ้าๆนี่สุดยอดเลยนะครับสถานที่แห่งนี้ เจ้าปูเนี่ยพ่อปูวัน
เสิร์ฟดีโพด
นะครับสถานที่เหมาะมากเลยนะครับ
เสิร์ฟดีโพด
13 5
อาม เขามาเล่นไม่เข้ากับอามเขาเล่นกับเบียร์นมเบียร์เขา
พยายามตีลูกยกผมไม่ได้
เนาะ
14-5
ท่าน ผู้ซอยขี่รถมามอไซค์มันนี่มอไซค์ลมหมู่บ้านนะครับเพราะว่าลมมันเมินมันฝนตกบางคำ ขี่รถมาซื้อมอไซค์ลม
เดี๋ยวเดินจี้ซัวนะครับระวังเบ้าตาแตก
หัวเขาเลย ศอกเลือน
6-14
ไปขึ้นยกเขาวะ เบียร์ไปไหนไม่อยากมากจะไป
15-6ลูกออก 7-15
แมคโครเลยแมคโครเลย ผ่านไปแล้วเนาะ
16-7
เออดีโพด
8-16
ลูกบล็อกลูกส่งอะไร เขาอันนี้เขาหามบล็อกไหม ทำขึ้นส่งไหนก็ตกที่จะฝังเลยล่ะกันรับได้กันรับเป็นบล็อก แม่อันนี้เขาไม่ให้บล็อกเลย
17-8
เขาอยู่ตัวนี่
18-8 วัดใต้ได้แต้ม
เอาไปไม่ไปว่างเลยสิ มันตกลงมันจะเห็น เดี๋ยวเขาเลิกกันเอาเปิดไฟแบบนี้ก็ได้
9-18 19-9
เ
10-19
เดียวจบเลย
ซ้ายสุดหน่อยซ้ายสุดหน่อยโชว์หน่อยตัดซ้ายสุดนะ
20-10
อย่าพลาดลูกเสิร์ฟอย่าพลาดลูกเสิร์ฟ
11-20
ฟังเลยฟังเลยฟังเลย
เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ ผลการแข่งขัน
ตาราง
อันพีเคชนะวัดใต้เอด้วยสกอร์ 21-11 นักกีฬาสัมผัสมือ ขอบคุณครับ ขอบคุณ วัดใต้ครับ ขอบคุณ
คู่ต่อ